อ่ะสวัสดีครับแม่แขกครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ยเสียดายได้ยินข่าวว่าถึงเลขบันเฮียนหมอรวยค่าตะป่วยตะไข่ป่วยเป็นอาทิตย์บ่ได้มาตามแนวทางแหมได้มาจากไสทำไมแขกคือฟันครับฟันแน่แท้
ได้กับพ่อนี่ล่ะเลาฝันได้
พอพอไส้บ่ครับ
จ้า
เพิ่นฝันว่าจังไดครับ
พ่ออยู่เรือนนี่แหละ เพิ่นฝันว่าหมู่เพิ่นมาบอก หมู่เพิ่นที่ตายไปแล้วเดะ
อืมบอกจังไดครับเพิ่นมาบอกนะ
เพิ่นก็บอกสี่สี่นั่นแหล้ว
ซีซี
แม่น
เอาคือว่าตองเพิ่นบอกผมสาม
เลข ตองสี่นั่นล่ะ
ตองซีเลยเลยสามตัวน่ะ
แม่นแม่น ตองสี่สามตัว บัดนี้ อั่น เพิ่นเลยว่า เอ้า มันสิออกอยู่บ่สี่สามตัวเพิ่นว่าตองสี่ มัน มันบ่ออกดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ พ่อใหญ่ชายว่าบัดนี้ อั่น มึงคือปึกแท้พะนะผู้ตายว่า ผู้บอกหมู่นะว่า มึงคือปึกแท้บักห่ามึง มึงก็ตัดซื้อเด้เพิ่นว่าจั่งซี้ มึงก็ซื้อสองตัวหั้นเด้พะนะว่าจั่งซี้ล่ะ ฮ้ายให้นะ ฮ้ายให้หมู่ ฮ้ายพ่อใหญ่ชายนะว่ามึงก็ปึกแท้ว่าติว่า
อืม ก็ก็เลยไปซื้อซีซี
อือ ซื้อสี่สี่
พอเราก็ถือแค่บัตรครับ
เจ็ดสิบบาทเนาะ
แม่เราก็ถือ
แม่น
แม่แขกก็ถือ
ก็ถูกนำเพิ่นนะ
<laughs> ถือเป็นเฮียนเลยนะครับโอ้ยเสียดายเลยพี่น้องหมอรวยไข่เป็นอาทิตย์นะครับบ่ได้มาหาสัมภาษณ์บ่ได้ยินข่าวก็เลยบ่ได้แนวทางนำแม่แขกแต่ได้ยินข่าวว่างวดนี้แม่แขกก็ฝันดีแฮกแล้วก็เอาลองเว้าสู่ฝันงวดนี้สู่พี่น้องฟังนะครับ
ฝันว่าไปอยู่ อั่น นั่งอยู่ท่าน้ำพะนะว่า เป็น อั่น คือจั่งทะเลนี่ คันว่าทะเลมันก็บ่แม่นแหม มันก็บ่กว้างใหญ่ปานใดหั้นนะ บัดทีนี้
อืม
ก็มีคนพายเรือเดะบัดนี้ เจ้าของนั่งอยู่ฝั่งหั้นนะ มีคนพายเรือ พายเรือบัดนี้ข้อยก็เลยเหลียวไป เหลียวไปเบิ่ง อั่น หัวเรือนั่นแหม บ่แม่นเรือสุวรรณหงส์เดะ
ครับ
มันเป็นเรือแบบธรรมดา เรือไม้เราธรรมดา เรือพายแหม แต่ว่ามันสิเป็นทรงคือจั่งเป็นหัวขึ้นมาแหม เป็นปลายแหลมแหลมแหม
อืม เออเออ
บัดนี้ก็เลยเหลียวเห็นเลข
แม่แขกเห็นเรือมันสิเป็นจั่งใดครับเรือ
มัน มัน มันเป็นเรือไม้แม่นบ่ หัวมันสิเป็นสูงขึ้นแหน่จักหน่อย บัดทีนี้ก็มีเลขอยู่หั้น
ครับ
เลยเหลียวเห็นเลข เราก็เหลียวไปธรรมดาของเราแหละ เหลียวเบิ่ง อือ ก็มี อั่น ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าสองคนสิเป็นตายายผัวกับเมียล่ะมั้ง เขาเจ้าไปอิหยังบุก็พายเรือ ข้อยก็นั่งเล่นของข้อยอยู่ริมข้างนั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยเห็นเลขอยู่หัวเรือ เลขสามตัวเลยเดะ
ครับ
เห็น อั่น เจ็ดสองแปดนะว่า แต่มันสิจักสิมาบ่มา
อืม มีหัวเรือเนาะ
แม่นอยู่หัวเรือเลย มัน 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 มันเป็นจั่งซี้เดะ
เออ
มันเป็น มันบ่ได้เรียงมาลายนี้เดะ มันเป็นเจ็ดแล้วก็สองแปดลงจั่งซี้เดะ
โอ้คือเลขธูปนี่ติ
เป็นลงมาจั่งซี้เดะ แม่น เออ คือเลขธูปนั่นล่ะ
อื
มันบ่ได้เรียงมาแบบนี้เดะ
ม
เรียงมาจั่งซี้
เดี๋ยวขออนุญาต
สามตัวเลย เจ็ดสองแปด
ขออนุญาตเขียนแบบเพิ่นว่าเด้อพี่น้องนะครับเจ็ด
เออ มันลงมาแบบนี้ล่ะ
สองแปด
อือ มันสิลงข้างล่าง
จั่งซี้แม่นบ่
แม่น
อืม
มันบ่ได้มาแบบนี้
เราก็สิเรียงมาก็สิเจ็ด
อืม
สองแปดสี่เจ็ดสองสองแปดเจ็ดแปด
อือ กลับหลายติบัดนี้
มัน
เป็นหลายตัว
อืม เวลาตัวได้มีสามคู่
ติ
อืมเลขสามคู่
เจ็ดสอง
อืมมันตัดเลขสามตัวไหม
เจ็ดแปด อืม
อืมแต่ว่า
สามตัวเจ้าก็วงเออ
เห็น อืม
มันสิอยู่ท่านั้นล่ะ
เห็นแบบนี้
แม่น
เออเห็นเนาะ
อืม เห็นมันลงมาได้นี่เลข
อืม เห็นแบบไล่ตั้งเนาะ
แม่นลายตั้ง
เรือแต่ว่ามีผู้เฒ่าสองคน
มี มีผู้เฒ่าผู้ชายกับผู้หญิง
อืมเฒ่า ผู้เฒ่ามีหญิงผู้ชายถ้าคนเขาแปดได้เหรียญเพิ่น
จักแหล้วข้อยก็บ่ตีเลขบ่เป็นดอก ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอยู่แหล้ว
อืม เออผัวเมียเนี่ย
เก้าสองบ่ เก้าสองสองเก้าบ่ก็ว่าไปดอกว่าว่าซื่อบ่ต้องเขียนลงดอก
เจ้ โอ้เก้าสองวะ
บ่ต้อง บ่ต้องเขียนลงก็ได้ดอก แต่ว่าตีไปซื่อเก้าสองสองเก้า
มันก็บ่แน่ได้หามันเสี่ยง อืม
เน้นตัวนี้ล่ะ เน้นซุมนี้ล่ะ
อืมอืมอืมก็กันกันสองเก้าเนาะผู้เฒ่าสองคนเนาะเป็นกันแล้วเนาะ
แม่น
ตัวกันเด้อนะครับสองเก้าว่าผู้เฒ่าสองคนขี่เรือมา
แม่น
แต่ว่าเรือนี่ลอยมาไม่แขกนั่งอยู่ อยู่ข้าง
ข้อยนั่งอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งนั่งเล่นอยู่ฝั่ง
อยู่ฝั่งเนาะแต่ว่าตัวเรียงนี่เลี้ยงเนาะเลี้ยงไล่ตรงบ่
เรีย เรียงลงมาจั่งซี้แหมเรียงลง
อ
เรียงลง เรียงลง
ืมเดี๋ยวมาเลยเขียนแบบเป็นวาเลยนะครับเด้อให้เบิ่งเนาะ มันจะเป็น เจ็ดสองแปด
อืม
อืมอ่ะเบิ่งนะครับพี่น้อง
ลายตั้งแหม
นี่เด้อนะครับที่มาเลยวงไว้นี่เจ็ดสองแปดไปไล่ตั้งเนาะ
เจ็ดสองแปด
อืมเห็นชัดเลยป่ะครับเนี่ย
ชัดเลยล่ะ
ตัวสีแดงว่าตัวสีแดง
ก็บ่สีแดงดอกธรรมดาเป็นเป็นตัวเลขที่หัวเรือซื่อซื่อ
เป็นตัวเลขซื่อ เจ็ดสองแปด
อืม เจ็ดสอง
มาเลยก็ตัดให้เจ็ดสองสองแปดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ตัดให้ครบสุดตัว ให้ธรรมดาไม่แขกสีเน้นตัวใดเนี่ย
บ่เรื่องข้อยติ
เออให้เน้น ตัดเลนนะไม่ได้ว่า
สามตัวข้อยมักหมดเลยนี่
มาสามตัวเนาะ
แม่น ก็ข้อยสิซื้อ ซื้อหมดเลยคันซื้อ
อืมแต่ว่า
คือซื้อใส่เลย
แต่ว่าให้ ให้ตัดเลนสองตัวนี่
ก็ตัดเล่นสองตัวก็คือ มัน มันเจ็ดสองแปดแม่นบ่ ข้อยซื้อ
เออ
สองเจ็ดสองแปดไปจั่งซั้น
โอ
สิซื้อแบบนี้
้ สองเจ็ดสองแปดนะมันเราสิวงให้
แม่น
สิวงให้ เอฟ ซี เห็นดอกว่ามีแขกมาตัวใดให้ตัดสองตัวนะ
เออ
ตัดเจ็ดสองกับสองแปดแล้วเนาะ
อืม
เจ็ดแปดหนึ่งกันแล้วแต่พี่น้องมากบ่เนาะครับเนาะแต่ว่าแม่แขกก็มี ก็มีเก้าสองกันน้ำเนี่ยเพราะว่าผู้เฒ่าสองคนขี่เรือเนาะ
แม่น ผู้เฒ่า
อืมสองกิโลสองคนไม่แขกว่าสองเก้า ก็เป็นตัวกัน ส่วนเลขที่มันเห็นชัดเจนคือเจ็ดสองแปดนะครับตัวเพิ่นมักก็ให้วงเนี่ยคือเจ็ดสองกับสองแปดเด้อนะครับในทางวันนี้ อ่าฝันดีเลยนะแขกฝันตอนที่ใดครับเนี่ย
โอ๊ย ฝันตอนก่อนสิแจ้งแล้วพู้นล่ะ ตีสี่ตีห้าสิลุกนึ่งข้าวพู้นล่ะ
อืมถึงเขาเนาะ
อืม
มามาตื่นมาฝากเขียนใส่หัวบอลว่าล่ะครับ
บ่ได้ฟ้าวเขียน
ว่าเขียนจำได้เลย
จำได้เลยสิบ่เขียน
อืมก็เลยว่าเขียนเนาะ
ห่าลางเทื่อเคยฝันอยู่ ฝันแบบลืมไปเลยเดะ จำบ่ได้ก็มี
เออก็มีกันเนาะ
แม่น แต่นี่มันจำได้
อืมหาซื้อลอตเตอรี่ไปเป็นแล้วครับเนี่ย
บ่ทันได้ซื้ออยู่
โอ้เนาะแล้วเพราะว่าผู้เพิ่น หมู่เพิ่นมาบอกเพิ่นฝันอีกไปพอ
บ่ทันได้ฝันอยู่
เพิ่นจะบอกสู่ฟังกันบ่
แม่นบ่ทันได้ฝันอยู่ถ้ารอพู้นล่ะรอรอพู้นจักยามใดเพิ่นสิฝันอีก
อืม เลาะหาเพิ่นฝันอีก
อืม
รีบโทรหาเลยเด้อนะครับ
ฝันสิจั่งบอก
หาพี่น้องเอฟซีเพิ่นได้นำอีกก็เป็นแต่เสียดายเนาะเลขแม่วาด
เสียดายหั้นแหล้ว
บอก
ข้อยบ่ได้มักเดะเว้าซื่อสี่สี่นี่แต่ข้อยซื้อซื่อเพราะว่ายายเพิ่นว่าฝากไปซื้อปกติยายนี่สิเล่นเลขบ่เล่นเลขหลายนะเล่นแค่ยี่สิบคูณยี่สิบผู้เฒ่าแหมสิบคูณสิบไปมางวดนี้เลาซื้อเอ้าแม่ใหญ่นี่คือเอ้าคือซื้อเลขไต่หัวแท้ยายเอาเจ็ดสิบคูณสามสิบพะนะตัวเดียวโคโลเลยจ่ายสดเด้อพะนะว่าอื้อให้ข้อยไปซื้อตัวเดียวเลย
จัง อืม ครับ เออ อืม เออเต้ พอดีดอกบนเนี้ยเลยได้ตัวเจ็ดสิบ
แม่น
โอ้นะครับ
เอาเงินให้ไปร้อยหนึ่งจ่ายสดนี่เจ็ดสิบคูณสามสิบพะนะซื้อซื้อให้แหน่พะนะว่าเอาฝันได้ติยายบ่แล้วพ่อสู่ฝันได้พะนะฝันว่าอั่นพ่อใหญ่เต้มาบอกหมู่เพิ่นน่ะสิตายไปแล้วนะ
อืม อื
มาบอกเลขกะบอกเข้าคักคักบ่ได้อ้ายเนาะอื้อแต่ว่าผู้เพิ่นพ่อน่ะเพิ่นว่าแดงจึ่งครึ่งเดะคันข้อยรู้ว่าแดงจึ่งครึ่งข้อยสิใส่คือกันอยู่อันนี้ข้อย้บ่รู้อืม
ม เนาะ เอาเพิ่น เมียนอยู่โอ ย ค่าไข่บ่ไข่หนูเอ้ย
ข้อยก็เสียดายคือกันนี่ล่ะดวงคนมันมี
พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
มีแค่นั้น
ครับผม
เป็นนำศีลเรา
อืมอืมเอาก็ขอว่างวดนี้ไม่แขกถืออีกนี่เด้องวดนี้
ฮ้ายงวดนี้ก็สิถูกเนาะ
ก็ เออฝันดีปานนี้แม่ได้ก็ซื้อติดไม้ติดมือไว้เนาะ
มันสิบ่ถูก ซื้ออยู่แล้วข้อย
อื
ถิ้มๆไว้อยู่แล้วไปหาซื้อลอตเตอรี่นำ
ม เด้
ทันได้ซื้อดอกลอตเตอรี่
อืมหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะเอานะครับก็สรุปว่า
สองแปดนั่นล่ะงาม
สรุปว่างวดนี้นะครับแม่แขกฝันเห็นเรือเนาะเรือลอยมาคล้ายๆกับหนองใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่น
เป็นหนองใหญ่นางหลินไป
หนองกว้างกว้าง
เห็นผู้เฒ่าสองคนพายเรือมา
แม่น
ผู้ชายกับแม่หญิง
แม่น
บาดนี้
ไปนั่งเล่นอยู่ริมริมนี่นะ
อืมก็เลยเห็นเลขเขาเขียนเรียงไว้ไล่ตรงเจ็ดสองแปด
ก็แม่น อือก็บ่ได้สนใจเดะเรา
คือ คือเลขถูกเขาเนี่ยบ่ครับเห็นแบบตรงสั่น
แม่นอยู่ เราก็นั่งเล่นเพลินเพลินของเราจั่งซี้ล่ะเหลียวเบิ่งก็เลยเห็นอยู่หัวเรือ
อืมครับ บาดนี้แม่แขกก็ยีตัดเลนเจ็ดสองสองแปด
ตัดหมดล่ะสามตัวนั่น
เจ็ดแปดอืมบางเบิดสุโตเนาะ
มักอยู่อือ แม่น
แต่ว่าที่ไม่แขกให้กันนี่คือการสองเก้า
ผู้เฒ่า
เพราะว่าผู้เฒ่าสองคน
มีสองคนอือ
อืมบางที่ก็เก้าสองก็ได้สองเก้าก็ได้
เออก็นั่นล่ะกลับ
อืมนะครับ
ซื้อเลขกลับอยู่แล้ว
ซื้อเลขบ่ครับตับแตกนะ
อือแม่น
เอานะครับก็ตามนี้เด้อนะครับสรุปแนวทางของแม่แขกเจ็ดสองแปดเด้อนะครับนี่แหละครับเห็นอยู่หัวเรือเนาะอยู่หัวบ่
แม่นอยู่หัวเรือ
อืมหัวเรือเด้อเจ็ดสองแปดแม่แขกก็ว่ามักเจ็ดสองสองแปดเจ็ดแปดสามตัวนี่มักเบิดนะครับแต่ว่าสามตัวนี่มักแห้งๆนะครับสิจัดเลยนะครับเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าสองเก้านี่เพิ่นว่าซื้อในเด้อเพิ่นว่ากันไว้ผู้เฒ่าสองคน
กันไว้แม่น
ขี่เรือนะครับก็เป็นแนวทางฝันดีของแม่แขกในงวดนี้งวดก่อนเราก็ได้โชคอยู่ประมาณห้าสิบบาทนะครับงวดนี้เพิ่นก็ฝันดีมาแบ่งปันแบบด่วนๆเลยนะครับ ขอ เอฟ ซี ชมมาเดี๋ยวมาตามเรียกพอไส้เนาะ
จ้า
หาพอแล้วฝันดีก็สิได้แนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับ ไม่แขกถึงจังหวัดแล้วเนี่ย
มันก็ถูกศูนย์ศูนย์กับงวดนี้ล่ะสี่สี่นี่ล่ะมา
อ๋อแสดงสองงวดซ้อนบ่
ถูก อั่น มันสิมาออกศูนย์ศูนย์นะกับงวดนี้ล่ะ
เว้นบ่ได้เว้นบ่
มันเว้นบ่ซั้นเจ้าว่า
เว้นบ่จำบ่ได้ ก็บ่น่าสิเว้นเนาะ
ที่ที่มันออกศูนย์ศูนย์นะที่ข้อยถูก
อืมโอ้ศูนย์ศูนย์นี่ได้จังไดล่ะแม่แขกได้มาตั้งแต่
ศูนย์ศูนย์ก็
ฝันคือกันเด้
โอ๊ย ฝันคือกัน
โอ้ฝันว่าได้เงิน
ฝันว่าได้เงินสองร้อยก็เลยซื้อ
อืมงวดว่าหั่นน่ะ
แม่น
ก็เลยเป็นว่าถึงสองงวดแล้ว
แม่น
อ้าวงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชว์มานำเป็นงวดที่สามเด้อนะครับในงวดนี้สำหรับแนวทางของแม่แขก เว้าเลยก็ติดตามให้เด้อนะครับแม่แขกเพิ่นเป็นคนฝันแม่น บางที่เพิ่นก็จะเว้นแน่ห่างแน่บางที่ก็ถือดูแล้วก็เว้นสองงวดสามงวด
อืม
จำค่อยว่าฝันไหม
แม่น
ล่าสุดนั้นจำได้ว่าเจ็ดงวดเนาะ
หกเจ็ดงวดพู้นต่อกัน
เออต่อกันวันนี้สองงวดแล้ว
สองงวดกำลังเริ่มขึ้น
เอาเริ่มนับสามไหมแล้วพี่น้องวันนี้เอา เอฟ ซี ชมมันนะแม่แขกขอบคุณหลายๆเด้อนะครับขอ เอฟ ซี ชมมันนะแม่แขกสวัสดีครับ
จ้า
ลำลำเรื่อยสู่ทุกคนสวัสดีครับ